สวัสดีครับ ผมโอเด วันนี้โอเดจะมาเล่าเรื่องคุกกี้รัน เรื่องพิชิตตัวเลขและการวัด เรื่องที่หนึ่งนะครับ โลกที่ตัวเลขหายไปจะเป็นยังไงนะ ฉันตัวเลขนักพยากรณ์ นักคณิตศาสตร์ที่เก่งที่สุด ได้เวลาสอนคณิตศาสตร์ให้คุกกี้เจ้าหญิงแล้ว คุกกี้เจ้าหญิงทำการบ้านคณิตเสร็จหรือยังขอรับ ได้เวลาเรียนคณิตอีกแล้วหรอ ฉันไม่อยากเรียน ถ้าตัวเลขหายไป จากโลกนี้ก็คงจะดี จ้า ไม่คิดว่าจะเกลียดคณิตขนาดนี้ จริงสิ ถ้าตัวเลขหายไป ฉันก็ไม่จำเป็นต้องเรียนคณิตแสนน่าเบื่ออีกต่อไป ทุกคนจงฟังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จงไปทำลายตัวเลขที่อยู่ในอาณาจักรนี้ให้หมด และตัวเลขนี้ถ้าใครเห็นคุกกี้คนใดใช้ตัวเลขให้จับมาขังคุกกี้ใต้ดินให้หมด ขอรับ เรานี่ฉลาดจริงๆ จำกัดตัวเลขงั้นเหรอ ถ้าไม่มีตัวเลขแล้ว คณิตจะอยู่ยังไงล่ะ ต้องไปปรึกษาคุกกี้นักสำรวจซะแล้ว คุกกี้นักสำรวจฉันมีเรื่องให้ช่วย คุกกี้เจ้าหญิงสั่งให้กำจัดตัวเลขให้หมด ตัวเลขกำลังจะหายไปจากอาณาจักรคุกกี้ เชิญขอรับ ดื่มชาอุ่นๆสักถ้วยไหมขอรับ ผีโผล่มาจากไหนเนี่ย ฮึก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  ตัวเลขกำลังจะหายไปจากอาณาจักรคุกกี้เหรอคะ หรือคือจะทำยังไงดีคะ หรือว่าเธอก็ด้วย ตัวเลขหายไปงั้นเหรอ เฮือก นี่ก็ผี ผมเองครับ คุกกี้นักสำรวจ ตกใจหมด ตัวเลขหายไปงั้นเหรอ ถ้างั้นฉันก็ไม่ต้องคิดค่าภาษี ค่าน้ำ ค่าไฟแล้วสิ ชัยโย มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกค่ะ อะไรทำไมเหรอ ถ้าไม่มีตัวเลขเราจะเรียนคณิตได้ยังไงล่ะ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับ มีวิธีดีๆหรอครับ ก็ไม่ต้องเรียนคณิตไงครับ ตัวเลขสำคัญตรงไหนครับ ชนเผ่าดึกดำบรรพ์บางเผ่าที่อาศัยอยู่ในแอฟริกาก็นับได้ถึงแค่สองเอง จำง่ายใช่ไหมล่ะครับ จำนวนที่มากกว่าสองจะเรียกว่ามากทั้งหมด หนึ่งสอง มาก นายน้อยคะ แต่อาณาจักรคุกกี้ที่พวกเราอยู่ไม่ใช่หมู่บ้านแอฟริกานะคะ แต่ว่าถ้าไม่มีตัวเลข เราก็ใช้คอมไม่ได้ ธนาคารก็ทำงานไม่ได้ ในที่สุดอาณาจักรคุกกี้ก็จะวุ่นวาย อาณาจักรคุกกี้เป็นอาณาจักรที่ใหญ่และซับซ้อน จึงต้องใช้ตัวเลขแสดงจำนวนมากกว่าชนเผ่าในแอฟริกา บางทีนี่อาจจะเป็นหายนะที่จัตุรัสสากลเตือนก็ได้นะครับ <coughs> เราจะต้องหาวิธีแสดงจำนวนโดยไม่ใช้ตัวเลข ดื่มชาสักถ้วยแล้วค่อยออกเดินทางขอนะขอรับ ออกสำรวจได้ ไปด้วยขอรับนายน้อย ที่นี่คือหมู่บ้านคุกกี้นางฟ้า ซึ่งที่นี่ไม่ใช้ตัวเลข <coughs> คุกกี้นางฟ้านับจำนวนแกะโดยไม่ใช้ตัวเลขได้ยังไงครับ <coughs> ก็ทำแบบนี้ไงคะ เทก้อนหินเนี่ยนะ ทุกคนอยู่พร้อมหน้าเลย ดื่มชาสักถ้วย ไม่กิน ทำแบบนั้นไม่ได้นะ ก้อนหินพวกนั้นคือจำนวนแกะ เราแทนแกะตัวหนึ่งด้วยก้อนหินหนึ่งก้อน อ่าฮ่า นับก้อนหินได้30ก้อน งั้นก็มีแกะ30ตัวสินะ <coughs> ถือก้อนหินหนักๆไปไหนมาไหนด้วยเนี่ยนะ ทำแบบนี้ง่ายกว่าไหม นั่น ตัวเลขมีคุกกี้ใช้ตัวเลข จับตัวไว้ ช่วยด้วย เกือบถูกจับได้แล้ว นั่นน่ะสิ งั้นเวลาพวกเรานับเลข ก็ต้องใช้ก้อนหินแทนงั้นเหรอ โอ้ย คุกกี้ช็อกโก้ครีมเนย เศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดของอาณาจักรคุกกี้ ฉันมีแกะเยอะเท่านี้ ดูท่าจะเหนื่อยดื่มชาสักถ้วยไหมขอรับ โอ๊ะโคมพอไม่มีตัวเลขแล้วร่างกายลำบากจัง ชนเผ่าที่อาศัยอยู่บนเกาะนิวกินีที่อยู่ในแปซิฟิกใต้ ได้ใช้ส่วนต่างๆของร่างกายแทนตัวเลขตั้งแต่ 1 จนถึง 41 เช่นปากคือ 12 ข้อเท้าขวาคือ 30 เจ้าหญิงเสวยพิซซ่าไป 12 ถาด ลูกอม 30 เม็ด ไอศกรีม 24 แท่ง มันลำบากนะเนี่ย นั่นสิ ไม่มีวิธีอื่นเหรอ ยังมีวิธีอื่นที่คุกกี้ชาวโบราณใช้นับเลขอีก เราไปดูกันไหมครับ ดีล่ะ ไปกันเถอะ ให้พวกเราไปด้วยนะคะ เจ้าค่ะ ออกเดินทางไปยังอารยธรรมอินคา แล้วพบกันตอนต่อไป สวัสดีครับ